สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่านที่ลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนซัมเมอร์ ปีการศึกษา 2563 กับการเรียนระบบ e-learning เพื่ออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ต้านไวรัสโควิด-19 รหัสวิชา 201103 ชื่อวิชาการบัญชีการเงิน Financial Accounting จำนวน 3 หน่วยกิต อาจารย์ผู้สอน อาจารย์ Mayuree Kitcharone เบอร์โทรศัพท์ 086 308 1284 Course Description ของรายวิชาการบัญชีการเงิน จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของความหมาย วัตถุประสงค์ และประโยชน์ของการบัญชี แม่บทการบัญชี หลักการและวิธีการบันทึกบัญชีตามหลักการบัญชีคู่ การบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไป และการผ่านรายการไปบัญชีแยกประเภท การปรับปรุงและการปิดบัญชีเมื่อสิ้นงวด การจัดทำงบทดลอง กระดาษทำการ และงบการเงินสำหรับกิจการให้บริการ กิจการซื้อมาขายไป และกิจการอุตสาหกรรม การบัญชีเกี่ยวกับเงินสด เงินสดย่อย และระบบใบสำคัญ ในเนื้อหารายวิชาบัญชีการเงิน ในลำดับแรก จะศึกษาเกี่ยวกับสภาพทั่วไปของการบัญชี ซึ่งจะได้กล่าวถึงประวัติความเป็นมา วัตถุประสงค์ และประโยชน์ของการบัญชี และส่วนหนึ่งที่ถือเป็นหัวใจของการบัญชี คือแม่บทการบัญชี ซึ่งได้กำหนดแนวคิดพื้นฐานในการจัดทำและนำเสนองบการเงินต่อบุคคลภายนอกที่สนใจ เช่น ผู้ถือหุ้น เจ้าหนี้ กรมสรรพากร และจะเริ่มเรียนหลักพื้นฐานเกี่ยวกับบัญชีเบื้องต้น เกี่ยวกับเรื่องของสมการบัญชี การจัดหมวดหมู่บัญชี และการวิเคราะห์รายการค้า นำรายการค้าที่วิเคราะห์แล้วมาบันทึกในสมุดรายวันทั่วไป และผ่านไปบัญชีแยกประเภท การจัดทำงบทดลอง รายการปรับปรุงบัญชี รายการปิดบัญชี และการจัดทำกระดาษทำการประเภท 6 ช่อง 10 ช่อง เพื่อเตรียมการจัดทำงบการเงินต่อไป ลำดับต่อไปก็จะได้ศึกษาถึงธุรกิจที่ซื้อมาขายไป ธุรกิจอุตสาหกรรม และการบริหารเงินสดสำหรับธุรกิจต่างๆ กำหนดเวลาในการเรียนซัมเมอร์จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน และจะสิ้นสุดวันที่ 7 มิถุนายน จำนวนทั้งสิ้น 8 สัปดาห์ ซึ่งรายการสอนแต่ละครั้ง นักศึกษาสามารถดูได้จาก YouTube ช่วยสอนที่อาจารย์ได้จัดทำไว้ สิ่งที่สำคัญเมื่อดูแล้วต้องทำความเข้าใจ เพื่อที่จะได้เตรียมทดสอบในสัปดาห์ต่อไป ซึ่งรายการสอนได้กำหนดเอาไว้ทั้งหมด 8 หัวข้อ ซึ่งในแต่ละหัวข้ออาจารย์ได้กำหนดสัดส่วนของการให้คะแนนไว้เรียบร้อยแล้ว ข้อแนะนำในการเรียนวิชาบัญชีการเงินไม่ใช่เรื่องยาก ข้อที่ 1 คือ นักศึกษาควรแบ่งเวลาในการเรียน จัดระเบียบวินัยให้กับตนเอง ตามหน่วยการเรียนที่อาจารย์แบ่งไว้ 2. ศึกษาเอกสารประกอบการสอนอย่างละเอียด 3. ศึกษาหัวข้อที่เรียนเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้อง หรือจาก Google 4. ข้อสอบเป็นแบบปรนัย ถ้าไม่ศึกษาอย่างจริงจัง โอกาสที่จะตอบได้ถูกต้องมีน้อยมาก 5. หลังจากที่นักศึกษาศึกษาเอกสารและฟังบรรยายแล้วไม่เข้าใจ สามารถสอบถามอาจารย์ได้ในไลน์กรุ๊ปทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 11 น.เพราะว่าในวันอาทิตย์ตั้งแต่ 11 น.เป็นต้นไปจะเป็นช่วงของการทดสอบ 6. การวัดผลจะวัดผลการเรียนโดยการเทสหลังจบหน่วยการเรียนเป็นการสะสมคะแนนจนจบหน่วยการเรียนขอให้ทำการเทสตามวันเวลาที่กำหนดในหน่วยการเรียน อาจารย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราต้องผ่านพ้นช่วงวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกัน ขอเป็นกำลังใจให้กับนักศึกษาทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีผลสัมฤทธิ์ในการเรียนวิชาการบัญชีการเงินได้ A ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ